สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ให้หัวข้อว่า ส้มฉุน เห็นส้มฉุนซาลิม ทับทิมกรอบ เธอจะชอบขนมหวานถ้วยจานไหน ชิมอย่างเดียวชิมไม่เซ็ง ย่อมเซ็งใจ ฉุนทำไม ของหวานไทยไม่ไกลกัน เห็นส้มฉุนหนึ่งหนึ่งสอง อยากลองเปลี่ยน ฉุนเครื่องแบบ ชุดนักเรียนเพียรเดียดฉัน ฉุนทหารรั้วของชาติมันฟาดฟัน ฉุนสถาบันเพราะถูกปั่นทุกวันคืน ฉุนคนดีฉุนผู้คนต่างชนชั้น ฉุนคนนั้นแค้นคนนี้เป็นที่ฝืน ฉุนเพลงสรรเสริญแกล้งง่อยไม่ค่อยยืน จ้องหยิบยื่นความเสี้ยนอยากเปลี่ยนแปลง